มีคำถามมายังเกษตรตามฝันครับว่า เขามีปุ๋ยสูตร 13 13 21 อยู่นะครับ อยากจะเอามาใส่เป็นปุ๋ยรับรวงข้าวสามารถทำได้หรือเปล่านะครับผม ผมก็ตอบว่าสามารถใส่ได้นะครับในกรณีที่ข้าวนะครับ มีความเขียวของใบนะครับผมที่มากนะครับ ก็คือ ปุ๋ยที่แนะนำจะเป็นสูตรตัวหน้าสูงแล้วก็ตัวหลังสูงครับ อย่างเช่น 15 5 20 15 5 25 20 8 20 อย่างนี้ใช่ไหมครับผม ถ้าเรานะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรนะครับ 13 13 21 นะครับ อาจจะใส่ได้ในกรณีที่ข้าวมีความเขียวแบบนี้นะครับผม ครับเขียวเข้มแบบนี้นะครับ ก็คือ มันจะมีปริมาณไนโตรเจนอยู่ที่สูงเพียงพออยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องใส่เพิ่มนะเดี๋ยวมันจะบ้าใบนะครับ ก็สามารถที่จะใส่สูตร 13 13 21 ได้นะครับ แต่ถ้าข้าวใบเหลืองนะครับ ทางนู้นนะครับ ถ้าข้าวใบเหลืองนะครับ เราจะต้องมีการใส่ปุ๋ยไนโตรเจนผสมไปด้วยนะครับ อย่างเช่นปุ๋ยยูเรียนะครับ ผสมลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณไนโตรเจนนะครับ ครับ มันก็จะเป็นคล้ายสูตรอาจจะเป็น สูตร21 13 21 อย่างนี้ครับก็คือเติมนะครับ ไนโตรเจนจากยูเรียลงไปอีกนะครับ13นะครับลบด้วย21นะก็คือ อยู่ที่8นะครับผมอย่างที่ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูนะครับในคลิปหน้านะครับว่า ต้องใส่ไนโตรเจนนะครับเท่าไหร่นะครับ